สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuPungนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนดิฉันจะมาซื้อรถคันใหม่ให้แม่นะคะ คือพี่แชมป์เนี่ยเคยเซอร์ไพรส์แม่ซื้อรถคันใหม่มาให้แล้วเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ เป็นรถกระบะ แต่ครั้งนี้ดิฉันจะซื้อรถ
ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์ให้แม่นะคะ ซึ่งเชียร์ไม่ได้ออกตังค์ทั้งหมดนะคะ ก็เชียร์ก็ร่วมหุ้นกับพี่แชมป์นะคะเชียร์ออก 20 พี่แชมป์ออก 80 ค่ะทุกคนก็คนละครึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะคะ ทุกคนรถจอดอยู่ตรง เอ้ยทุกคนอันนี้ อะไรอ่ะ <laughs> ดูหน้าเชล <laughs> พี่แชมป์
เออ
แต่ว่าเอาจริงๆนะ เงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะ
อ่า
จะพูดอะไรวะเห็นเสียว่าเชื่อภูมิใจว่ะที่แบบซื้อรถคันใหม่ให้แม่อะไรเงี้ยออกคนละ50 50แต่ว่าเหมือนไอเชียออกประมาณ
90ป่ะ
90เลยไอเชียออก20พี่แชมป์ออก80
ไม่ใช่ว่ารถคันใหม่นี่สีอะไรพี่เชียร์เลือกเองสีอะไร
สีชมพูปะ
สีขาวสีขาว
อ๋อสีขาวสีขาวไหนไหนไปดู
ไปดูตัวรถไหม
หยุด
อยู่ข้างในแล้วอ่ะ
และนี่ก็คือสิ่งที่เชียร์จะเซอร์ลงซ้ำและนี่ก็คือสิ่งที่เชียร์เก็บเงินมาทั้งหมดแล้วก็จะซื้อให้แม่วันนี้นะคะมาดูนี่เห็นว่า มีทั้งดอกชบาดอกนู่นดอก
ดอกชบามันคือดอกไม้ปลอมใช่เหรอใช่
ไม่ใช่นี่ค่ะทุกคน ที่แบบร่วมหุ้นกับพี่แชมป์ซื้อมาให้แม่นะคะ
เดี๋ยว
อะไรอุ้ย เดี๋ยวฉันจะถามความรู้สึกแม่นะคะ ว่ารู้สึกยังไงที่แบบแบบลูกสาวกับลูกชายซื้ออะไรวะซื้อรถมาให้ รู้สึกยังไงคะ
ดีใจตื่นเต้น
ทำไม
ลูกสาวออกรถให้
ไม่แม่
ยังไง
พูดนิ่งเกิน
แต่บอกว่าไงว่า
ค่ะโอ้โหรู้สึกประทับใจในความแบบอะไรเงี้ยพูดไปดิ
รู้สึกประทับใจลูกสาวออกรถให้คันที่แล้วพี่แชมป์ก็ออกให้คันนี้น้องเชียร์ออกให้
ใช่แต่ว่าก็มีส่วนที่พี่แชมป์ออกให้เยอะกว่าแล้ว
ฉันบอกแค่10%ไม่ใช่เหรอน้องเชียร์
ว่ะใช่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 
แล้วพ่อน้องเชียร์
พ่อเป็นคนขี่โอ้ พ่อเป็นคนขี่ใช่ปะ อ๋อเราจะมาบอกเองทำไมอะพี่แชมป์ พ่อเป็นคนขี่ใช่ปะอุ้ย พ่อเป็นคนขี่ใช่ปะ พี่แชมป์อย่ามัง
นะขอพ่อสักภาพดิอย่างเงี้ย
ฮะ เอา
อย่างเงี้ย
<laughs> รู้สึกยังไงได้รถใหม่
เออดีใจ
ภาพ
คุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมพาไปทัวร์รถครับผม ตามมาครับคุณลูกค้า
สภาพจะเป็นพนักงานสภาพ
ใช่แล้วครับคุณลูกค้าครับ เข้ามาดีสัตว์
โอ๊ยอุ้ยทำไมรุนแรงจัง
นี่ครับ นี่ครับก็ เบาะของเรานะครับ เป็นตะเข็บชายแดนนะครับ
ตะเข็บชายแดน
ก็คือแบบว่าจะมีทหาร บอกไม่แก้เลย
ฮะ
ตะเข็บแดงก็คือเป็นหนังนะฮะ
หนังงู
หนังโป๊ฮะ
อุ๊ย
แล้วก็พังงา
ทำไมอ่ะ
พังงาครับไม่ทำไมครับเขาเรียกพังงา ที่เขาเรียกไอ้พวงมาลัยกันผิดนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
พังงาครับ
คือยังไงครับทำไมต้องพังงา
อ๋อไม่เก็ตเหรอ
ไม่เก็ต
ที่หมุนเรือไง
เชียเล่นมุกสักไก่เลยใครเขาจะไปรู้เรื่องกับพี่แชมป์นะอุ้ย
เดี๋ยวมานี่เข้ามาข้างในครับ
เฮ้ยพี่แชมป์
เชียร์เข้าไปนู่นอ่ะ อันนี้คือ option นะฮะ ไปฟังกูดีสัตว์
อุ้ย
อันนี้คือเปิดไฟแบบ ว่าเปิดหมด
ครบสอง
ดูใช่ครับผม
ถ้าเปิดนิดเดียวครับเปิดนิดเดียว
เปิดนิดเดียวไม่ได้ครับเราต้องไปเป็นหมาหมู่ฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราแพ้
อ๋อ
เราต้องเปิดแบบว่าแต่อยู่ที่เราว่าเราไปกับใครเราจะเปิดก่อนไหมอันนี้คือเบรกมือ เนี่ยเบรกมือก็ ถนัดมือดีครับก็
เฮ้ย
อันนี้ก็เอาไว้ใส่พวกยาบงยาบ้านะฮะ
ไอ้ดอกไม้นี่อันนี้เป็นเขาแถมมาจากบริษัทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่เชีย ไม่ชอบบวกไม่ชอบลบ
ชอบคูณ
โอ้ยพี่แชมป์
ครับเดี๋ยวมาดูเปิด option ประตู อันนี้ก็เป็นแบบว่ามีทั้งหมดนะครับอันนี้คือเป็นรถ7ที่นั่งนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เรามีดอกคูณ7 7เท่าไหร่
14
ก็นั่งได้14คนครับนั่งทับกันฮะ ทิ้งขยะไปแล้ว
เฮ้ย
เอาลูกมึงทิ้งขยะทำไม ต่ำ
นะครับ 1 2
ทุกคนคะนี่เป็นกุญแจรถนะคะแบบเวลาจะใช้ที่ไรก็อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ได้รถมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็เอาไปคืนเขา
อันนี้ยืมมา
เห็นไหมเนี่ยไม่กล้าแกะเนี่ยซองเนี่ย
คือตอนนี้นั่งไปเหมือนนั่งแบบนั่งฟัง SMR
เช่ารถ1วันนะฮะ
คอนเทนต์
ส่วนวันนี้รถเช่าเหรอพี่
รถเช่า
แล้วก็
ทำคอนเทนต์ไง
Pa' que invites una ronda más, pa' que su labio me bese ya y se repita lo de ayer.
ซื้อรถให้แม่เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกเอาจริงๆนะรู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ให้แม่นะคะแต่ก่อนที่เคยให้ก็จะมีการ์ดวันแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็แบบออกรถให้แม่ก็ภูมิใจนะคะ
แล้วต่อไปจะออกอะไรให้แม่
รถบังคับ <laughs> รถนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ฉันก็จะทำความดีแบบให้แม่เรื่อยๆไปเท่าที่จะทำได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของก็ได้นะคะทุกคนเป็นแบบว่าดูแลแม่ดีๆอะไรอย่างนี้นะคะไม่ต้องเป็นเงินทองสิ่งของอะไรอย่างนี้แม่ก็ภูมิใจแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์แล้วก็กดไลค์ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เลยนะคะบ๊ายบาย